สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby หนึ่งนะคะ ช่องทางติดต่อของเรามีสองช่องทางคือแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านแล้วก็ ช่อง YouTube นี้นะคะ ที่เพื่อนๆดูอยู่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาจัดอันดับ ที่ทำให้กุหลาบตายกันนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตายแน่ๆนะคะ ก็คือ รากเน่านะคะ อาการแบบนี้ค่ะ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของ คือสุดๆแล้วนะคะ โคม่าสุดๆค่ะ นี่ถ้า ยอดเหี่ยวแบบนี้นะคะ นี่ เราดูนะคะ นี่ยอดเหี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็ กิ่งไดแบ็กเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่รอดนะคะ ส่วนส่วนใหญ่แล้วถึงสู้ไปก็ฟื้นกลับมาแต่ก็จะไม่ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ถอนทิ้งไปเลยนะคะ สู้ไปก็เสียแรงเปล่าค่ะ ซื้อต้นใหม่คุ้มกว่านะคะ เพราะว่ายาที่เรามาใช้เนี่ย ก็ ราคาแพงกว่ากุหลาบที่เพื่อนๆซื้อใหม่อีกนะคะ แล้วก็แถมต้นใหม่ที่ได้ก็ต้นสวยกว่า แล้วเราสามารถที่จะบำรุงได้ดีกว่านะคะ สาเหตุของการตายแบบรากเน่าก็อย่างที่เคยบอกบอกเนาะ เรารดน้ำมากเกินไปหรือเครื่องปลูกมีความชื้นมากเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้เขา รากเน่าได้นะคะ น้ำอาจจะขังอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราปลูกต้นน้อยๆนะคะ ถ้าเราเห็นสังเกตอย่างเงี้ย คือวิธีแก้ปัญหาง่ายที่สุดนะคะ หรือป้องกันนะคะ ก็คือการ รดด้วย บาซิลัสเบอร์สามนะคะ ทุกๆห้าถึงเจ็ดวันนะคะ ก็จะช่วย เรื่องนี้ได้นะคะ แต่ ถ้าเกิดเจอแบบเป็นแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อรานะคะ ถามร้านที่ขายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ เกี่ยวกับการเกษตรเนาะ นี่ ก็คือรากเน่าเขาจะเป็นรากสีดำค่ะ ปกติรากกุหลาบเขาจะเป็นสีขาวๆฝอยๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นอกจากน้ำขังแล้วเนี่ย การใส่ปุ๋ยที่ แรงเกินไปหรือมากจนเกินไปก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รากเน่าเหมือนกันนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่คือแบบนี้โอเคเลย รากเขาเยอะนะคะ โรครากเน่าก็เกิดช่วงหน้าฝนค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เวลาเรารดน้ำเยอะๆ โดยเฉพาะการรดน้ำตอนเย็นนะคะ อันนี้จะทำให้รากเน่าได้นะคะ ต่อไปนะคะ dieback นะคะ dieback นี่เกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นถึงตรงกะโหลกกะโหลกที่ติดตากุหลาบป่าค่ะ อันนี้ส่วนใหญ่จะกู้ชีพกลับมายากมากนะคะ ถอนทิ้งไปเลยค่ะ หรือถ้าเกิดอยากจะสู้ก็ลองดูนะคะ แต่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาเยอะค่ะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราปลูกน้อยๆเนี่ย เวลาเราเห็นเป็น dieback แล้วเราตัดเลยเนี่ย มันจะง่ายต่อการดูแลรักษานะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ยามากนะคะ นะคะ เวลากิ่งเขาเหลืองๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ตัดให้แบบจนท่อน้ำเลี้ยงของเขาอ่ะไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนั้นแหละ แบบว่าเราตัดออกไปหมดนะคะ แล้วก็ ก็ช่วยลดการลุกลามได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงเยอะๆ เราไม่มีเวลาดูแลอย่างเงี้ย พอเป็นเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะตายสูงนะคะ ต่อไปก็คือต้นที่น็อกจากการสูญเสียใบนะคะ เพราะถูกแมลงกินจนหมดนะคะ หนอนนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ปัญหาใหญ่นะคะ แต่ลืมไปว่าถ้าเกิดถูกหนอนกินหมดทั้งต้นนี้คือต้นเขาก็ขาดใบสำหรับการสังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารเนาะ ฉะนั้นเนี่ยต้นเขาก็จะอ่อนแอนะคะ แล้วก็ตายได้ในที่สุดถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะบำรุงให้เขาแตกตาหรือแตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนะคะ แต่ว่ามันก็รักษาง่ายกว่าพวกเป็นเชื้อรานะคะ ที่บ้านก็ไม่ได้ใช้พวกสารเคมีอะไรกำจัดนะคะ ก็อาศัยว่าปลูกไม่เยอะ ก็ใช้มือใส่ถุง ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ บีบบีบไอ้พวกหนอนที่เจอประมาณนั้น แล้วก็ฉีดน้ำใต้ใบบ่อยๆนะคะ สาเหตุที่ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเนี่ยหนึ่งปล่อยไว้สองเดือนนะคะ ไม่ดูแลเลย แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่อับด้วยนะคะ แล้วก็พวกหนอนมันกินอะไรเงี้ย เราก็ไม่เห็นอะไรเงี้ย สองเดือนที่ยุ่งกับงานเนาะ น้องก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยพอบำรุงก็จะเริ่มแตกตาแตกอะไรเงี้ยค่ะ ช่วง บำรุงก็จะใช้พวกแคลเซียมโบรอนด้วยเนาะ แล้วก็น้ำหมักปลานะคะ แล้วก็น้ำยาสับปะรด แล้วก็ใส่ปุ๋ยพวกธาตุหลักนะคะ พวก เอ็ม พี เค นะคะ ค่ะ เขาก็ค่อยๆแตกตาขึ้นมาใหม่นะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็อาจจะช็อกน็อกไปเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เหมือนมอน มอนแดงเนี่ย นางน็อกช็อกไปเลยนะคะ ก็ต้องรอให้นางฟื้นก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ โดนทั้ง dieback โดนอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็เริ่มมีสัญญาณชีพนะคะ แตกตาขึ้นมาตอนที่ฝนตกเนาะ ช่วงเวลาฝนตกเนี่ยเป็นช่วงที่บำรุง ถ้าเราบำรุงถูกทางนะคะ ก็จะแตกตาแตกยอดพรึบพรับเลยนะคะ เนี่ย เหมือนต้นนี้นะคะ เป็นมงเคอนะคะ ใส่ปุ๋ยถูกทางให้เขานะคะ เขาก็ออกดอก แล้วก็มีใบใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ ที่บ้านใบไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ ไม่ค่อยใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ไม่ใช้เลยแหละ ไม่ใช่ไม่ค่อยใช้ <laughs> ไม่ใช้เลยนะคะ อาศัยให้เขาสู้ชีวิตกันนะคะ ช่วงนี้ อืม แต่ว่าเราก็ไล่แมลงอะไรเงี้ย ด้วยการพ่นน้ำใต้ใบบ่อยๆ พวกหนอนอะไรมันก็กระเด็นไปอะนะ แล้วก็เวลาเจอหนอนอะไรก็บี้เอานะคะ ถ้าเกิดเจอเพี้ยแป้งก็บี้บี้เอาอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้น้ำฉีดฉีดล้างไป แล้วก็เพื่อนๆระวังพวกเห็ดด้วยนะคะ ที่งอกอยู่ในถุงเนี่ย หนึ่งเจอมันก่อนเป็นเห็ด นี่เหมือนเห็ดปีศาจเลย เห็ดที่มันกลิ่นเหม็นๆนะคะ เนี่ยงอกอยู่ในถุงนะคะ เขามักจะมากับพวกแกลบอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นะคะ ก็จะทำให้มันมาแย่งพวกสารอาหารของต้นกุหลาบนะคะ ต้นกุหลาบจะน็อกได้นะคะ แล้วก็ตายในที่สุดนะคะ อันนี้เจอในถุงของต้นเฮอร์โซกินคริสติน่านะคะ เนี่ยเราก็ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราด้วยนะคะ เห็นมันเป็นเชื้อราอย่างหนึ่งเนาะ ฆ่าไปเลยนะคะ แช่ไปเลยนะคะ หรือไม่ก็ใช้พวกบาซิลัสเบอร์สามนะคะ โรยก้นกระถางก่อนนะคะ แต่วันนั้นหนึ่งไม่มีหนึ่งก็เลยเอาบาซิลัสเบอร์สองลองไปก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย แต่ว่าคริสติน่าเฮอร์โซเกนคริสติน่าก็โอเคอยู่ยังไม่ตายนะคะ ยังอยู่ยังรอดอยู่ แล้วก็เริ่มฟื้นตัวละ คือเห็ดพวกนี้เขาจะมีเขาเรียกอะไรนะใยเนาะ ใยที่มันขึ้นอยู่ของเห็ดอะค่ะ เป็นเหมือนรากของเห็ดอะ มันจะแย่งอาหารหมดทั้งถุงเลยนะคะ คือกุหลาบเราน็อกไปเลยอะค่ะ เหลืองเลยนะคะ ใบเหลืองเลย ถ้าปล่อยไว้นะคะ กุหลาบเรามีโอกาสที่จะตายสูงมากนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ปลูกแค่ไม่เกินยี่สิบต้นดีที่สุดนะคะ เราจะได้มีเวลาดูแลทั่วถึงนะ ถ้าเราปลูกไม่เยอะนะคะ เราก็จะกำจัดพวกศัตรูหรือโรคของกุหลาบได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าปลูกเยอะเราก็ต้องใช้สารเคมีเนาะ อันนั้นถ้าเพื่อนๆสะดวกก็ลองดูแล้วกัน แต่หนึ่งเน้นปลูกแค่ไม่เกินยี่สิบต้นนะคะ กำลังดีค่ะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ